สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลโซนยุโรปเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาประจำเช้าวันอาทิตย์ที่ 5 พฤษภากันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 36 มีเตะกัน 5 คู่ อาร์เซนอลเปิดบ้านถล่มบอร์นมัธไป 3-0 ได้ประตูจากบุกโยซาก้า เลโดทอสซา แล้วก็ดิแคนไรซ์ เบรนท์ฟอร์ดเสมอกับฟูลแลมไป 0-0 เบอร์ลี่เปิดบ้านแพ้ให้กับนิวคาสเซิลไป 1-1 ทีมเยือนได้ประตูจากคาลัมวิลสัน ชอนลองสตาร์ บูโน่กิมาไรส์ แล้วก็อเล็กซานเดอร์อีซัก ในขณะที่เจ้าบ้านได้ 1 ประตูปลอบใจจากดาร่าโอเชีย เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็เปิดบ้านแพ้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป 1-3 เจ้าบ้านนำไปก่อนจากเบนเบเรตันดีแอสก่อนที่ทีมเยือนซัดคืนทีเดียว 3 ลูกรวดจากคาลัมฮัสสันโอดอยเหมา 2 อีก 1 ลูกมาจากแลนเยส แมนซิตี้ก็เปิดบ้านถล่มวูฟไป 5-1 ฮะ เจ้าบ้านได้ประตูจากเออร์ลิงฮาแลนด์ครับซัดคนเดียว 4 ประตู อีก 1 ลูกมาจากคูเรียนอาวาเลส ในขณะที่ทีมเยือนได้ 1 ประตูจากฮวางอีชาน ตารางคะแนนล่าสุดอาร์เซนอลก็ยังนำไปจ่าฝูงตอนนี้เก็บเพิ่มไปเป็น 83 คะแนน ส่วนแมนซิตี้อยู่ที่ 2 มี 82 คะแนนไล่บี้มาติดๆเลย นิวคาสเซิลอยู่ที่ 6 มี 56 บอร์นมัธอยู่ที่ 10 มี 48 วูฟอยู่อันดับที่ 11 มี 46 ฟูลแลมอยู่อันดับที่ 12 มี 44 เบรนท์ฟอร์ดอยู่อันดับที่ 16 มี 36 คะแนน อันนี้รอดตกชั้นแล้วก็จะลอยตัวนิดนึง ฟอเรสต์อยู่อันดับที่ 17 ครับ มี 29 คะแนนก็ยังต้องลุ้นต่อในอีก 2 นัดสุดท้าย ในขณะที่เบอร์ลี่อยู่อันดับที่ 19 ในโซนตกชั้นมี 24 คะแนน ความหวังก็ลิบหลี่ลงเรื่อยๆนะ ส่วนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่ตกชั้นไปแล้วก็มีอยู่ 16 คะแนน ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ก็เป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ที่ซัดไปแล้ว 25 ประตู โปรแกรมแต่ในค่ำคืนวันอาทิตย์นี้มี 3 คู่ 2 ทุ่มมีไบรตันเจอแอสตันวิลล่าแล้วก็เชลซีพบกับเวสต์แฮม ส่วนคู่ดึก 4 ทุ่มครึ่งลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอสเปอร์ ไปต่อที่ศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนัดสุดท้ายของฤดูกาลเกมที่ 46 เบอร์มิงแฮมเปิดบ้านเอาชนะนอริชซิตี้ไป 1-0 โคเวนทรีแพ้ให้กับควีนส์ปาร์ค 1-2 อิปสวิชเอาชนะฮัดเดอร์ฟิลด์ 2-0 ลีดยูไนเต็ดแพ้เซาแธมป์ตันไป 1-2 เลสเตอร์ซิตี้แพ้แบล็กเบิร์น 0-2 มิดเดิลสโบรเปิดบ้านเอาชนะวัตฟอร์ดไป 3-1 พลีมัธก็เอาชนะฮัลซิตี้ไป 1-0 ลอตเทอแฮมเอาชนะคาร์ดิฟซิตี้ 5-2 สโต๊กถล่มบริสตอลซิตี้ไป 4-0 ซันเดอร์แลนด์แพ้เชฟฟิลด์เวนส์เดย์ 0-2 สวอนซีแพ้ให้กับมิลวอลไป 0-1 ส่วนเวสต์บรอมก็เอาชนะเพรสตันไป 3-0 บทสรุปตารางคะแนนนะ แชมป์ตกเป็นของเลสเตอร์เก็บไป 97 คะแนน อันดับ 2 อิปสวิชมี 96 ทั้งเลสเตอร์แล้วก็อิปสวิชเลื่อนชั้นขึ้นไปเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอัตโนมัติ ในขณะที่อันดับ 3-6 ลีด เซาแธมป์ตัน เวสต์บรอม นอริชซิตี้ต้องไปเตะเพลย์ออฟกัน ส่วนทีมที่ตกชั้นก็ 3 ทีมฮะ เบอร์มิงแฮมซิตี้ ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ แล้วก็ลอตเทอร์แฮมยูไนเต็ด ส่วนโปรแกรมนัดต่อไปนะก็จะเป็นเกมเพลย์ออฟนัดแรกนะวันอาทิตย์ที่ 12 พฤษภาคม 6 โมงนอริชซิตี้เปิดบ้านเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดแล้วก็ 2 ทุ่ม 15 นาทีเวสต์บรอมจะพบกับทางเซาท์แฮมป์ตัน ไปที่ลาลิกาสเปนนัดที่ 34 มี 4 คู่แล้วโซเซดัดเปิดบ้านเอาชนะลาสพามัสไป 2-0 เรอัลมาดริดเอาชนะกาดิส 3-0 คิโรนาเปิดบ้านเอาชนะบาร์เซโลนาไป 4-2 ส่วนมาโยกาแพ้แอตมาดริดไป 0-1 ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยเรอัลมาดริดตอนนี้คว้าแชมป์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็หลังจากเก็บเพิ่มไปเป็น 87 คะแนนทิ้งห่างอันดับ 2 คิโรนาไป 13 แต้มคิโรนาตอนนี้ก็มี 74 ส่วนบาร์ซ่าอยู่อันดับที่ 3 มี 73 แอตมาดริดอยู่ที่ 4 มี 67 โซเซดัดอยู่ที่ 6 มี 54 ลาสพามัสอยู่อันดับที่ 14 มี 37 มาโยกาอยู่อันดับที่ 16 มี 32 ส่วนกาดิสยังอยู่อันดับที่ 18 ในโซนตกชั้นมี 26 คะแนน ส่วนดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นอาเต็มดอฟบิกของคิโรนาที่ซัดไป 20 ประตู โปรแกรมในค่ำคืนวันอาทิตย์นี้มีอีก 5 คู่ 1 ทุ่มโอซาซูน่าเปิดบ้านเจอกับเรเบติส 3 ทุ่ม 15 นาทีเซลตาบิโกพบกับเบียริว 5 ทุ่มครึ่งบาเลนเซียเจอกับอาราเบสแล้วก็ตี 2 มีลาโยเจอกับอาเมเรียแล้วก็เซบีย่าเปิดบ้านเจอกรานาดา มาที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเกมที่ 32 5 คู่ดอร์ทมุนด์เปิดบ้านถล่มเอาส์บวกไป 5-1 สตุตการ์ดเอาชนะบาเยิร์นไป 3-1 เบรเมนเสมอโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคไป 2-2 โวล์ฟบวกเอาชนะดาร์มสตัดไป 3-0 ส่วนโคโลนเสมอกับไฟรบวกไป 0-0 ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยบาเยิร์นก็ยังอยู่ที่ 2 มี 69 สตุตการ์ดอยู่อันดับที่ 3 มี 67 ดอร์ทมุนด์อยู่ที่ 5 มี 60 คะแนนไฟรบวกอยู่อันดับที่ 7 มี 41 เอาส์บวกอยู่ที่ 9 มี 39 เบรเมนอยู่อันดับที่ 10 มี 38 โวล์ฟบวกอยู่อันดับที่ 12 มี 37 โบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคอยู่อันดับที่ 13 มี 33 โคโลนอยู่อันดับที่ 17 ยังพอได้ลุ้นให้มี 24 คะแนนส่วนดาร์มสตัดก็ตกชั้นไปแล้วอยู่อันดับที่ 18 มี 17 คะแนน ดาวซัลโวล่าสุดก็ยังคงเป็นแฮร์รี่เคนที่ซัดไป 36 ประตู ส่วนโปรแกรมในค่ำคืนวันอาทิตย์นี้มี 3 คู่ 2 ทุ่มครึ่งอูนิโอนเบอร์ลินเปิดบ้านเจอโบคุม 4 ทุ่มครึ่งแฟรงก์เฟิร์ตเจอกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแล้วก็เที่ยงคืนครึ่งไฮเดนไฮม์เปิดบ้านเจอกับไมน์ ไปต่อที่ศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนัดที่ 35 มี 2 คู่มอนซาเสมอกับลาซิโอไป 2-2 ส่วนซาสซูโอโลก็เปิดบ้านเอาชนะอินเตอร์มิลานไป 1-0 ตารางคะแนนล่าสุดอินเตอร์มิลานที่คว้าแชมป์ไปแล้วหลายเกมนะก็ยังอยู่ที่1ครับมี 89 คะแนนเหมือนเดิมลาซิโออยู่ที่ 7 มี 56 มอนซาอยู่อันดับที่ 11 มี 45 ส่วนซาสซูโอโลอยู่อันดับที่ 19 มี 29 คะแนน โปรแกรมในค่ำคืนวันอาทิตย์นี้มีด้วยกัน 5 คู่ 5 โมงครึ่งกายาลีเปิดบ้านเจอเลเช่ 2 ทุ่มมีเอมโปลีเจอโฟซิโนเน่แล้วก็เวโรนาเจอกับทางฟิออเรนติน่า 5 ทุ่มเอซีมิลานจะเปิดบ้านเจอกับเจนัวส่วนตี 1:45 นาทีโรม่าเปิดบ้านพบยูเวนตุส และไปปิดท้ายกันที่ลีกเอิงฝรั่งเศสนัดที่ 32 มี 4 คู่ เลออาฟเปิดบ้านเอาชนะสตาร์บุกไป 3-1 โมนาโกชนะเครโมฟุต 4-1 เมตแพ้ให้กับทางแลนไป 2-3 ส่วนเบรสเสมอกับน้องไป 0-0 ตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้โมนาโกก็อยู่ที่ 2 มี 61 เบรสอยู่ที่ 3 มี 57 แลนอยู่ที่ 7 มี 45 สตาร์บุกอยู่อันดับที่ 13 มี 36 น้องอยู่ที่ 14 มี 33 เลออัพอยู่อันดับที่ 15 มี 32 เมตอยู่อันดับที่ 16 มี 29 ส่วนเครมฟุตอยู่อันดับสุดท้ายมีอยู่ 25 คะแนน ส่วนเกมนัดต่อไปจะเป็นเกมในคืนวันจันทร์นะฮะตอนตี 2 ลิวเปิดบ้านเจอกับลียง